สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ อ่านำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ สิบแปด กันยายน หกสิบเจ็ด ครับเป็นแนวทางตัวเลขของพ่อแสวงเด้อครับพี่น้องครับ พ่อกับว่างแล้วครับผมเอา ก็พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงสวกเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อแสวงลาวพัฒนาครับผมครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนากับพ่อแสวงกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อแสวงครับผม
ครับผม
ครับพ่อ
<coughs> รุดเหรอ
โอ้ แต้มเดียวบ่ฮื้อพ่อ
เฮ้ย
เสียดายนะพ่อเนาะ ครับ งวดนี้เป็นยังไงพ่อเที่ยวฝันแม่นพร้อมผสมกัน
เฮ้ยฟันขึ้นจำบ่ได้วะ
โอ้จำบ่ได้
ขึ้นนี่ฟันจำบ่ได้ไหม
โอ้เลขกันเสียดายนะพ่อเนาะ เลขกันไปย่างละแต้ม
เออ เรียกง่ายก็เรียกง่ายก็น่าแต้ม
ครับโอ้เลขไงเลขไงเขาอยู่เขาอยู่เขาสามเจ็ดอยู่
แต่ว่าเขามันเขา เขาสามเจ็ด
ครับ
วิ่งเขาเอ้ยสองกับสามไปบ่ล่ะ
แม่นครับผมแม่นแม่น
เออ
เขาทั้งสองทั้งสามอยู่
พ่อซื้อสามเจ็ดข้างบนแหมข้างล่างมาซื้อว่าบาท
โอ้น่าสิกันไปจำจักหน้อยเนาะ <laughs> ครับ ก็ถือว่า
ซื้อเจ็ดสองซื้อเออ
มันคล้ายๆก็เป็นสูตรกันบนรางนะพ่อเนาะบนกันราง
เออ
ครับ
พอให้เขาไปเขาก็ซื้อแล้วบนเดือน
อัน เล่าเนาะพ่อเนาะบัดนี้ เล่าก่อนครับผม
มา
มาแรง
มาเลยหกหกโยกันมึงบอก หกสองตัวมันต้องหกหก
โอ้เนาะ
เออ
เฮ็ด ไก่ๆเคียงๆอยู่หันเนาะพ่อ
เออวันนี้พอเลยซื้อหกไว้ทำสิบบาท หาวเอ้ยวะ เลยสิบบาท
โอ้ใช่อยู่
เออมันหกสองตัวเนาะ
ครับ
วะวะ มึงบอกสามหกสองกับสามเจ็ดพอออกมึงเอาตัวนี้บอกซื้อสามเจ็ดสี่แปดนี่เลยเนี่ยมันออกสามแปดเนาะ
ซื้อสามเจ็ดด้วยกันนี่พ่อซื้อสามเจ็ดสองเจ็ดเพราะว่าซื้อสองเจ็ดน้ำพอแล้วก็สามเจ็ดน้ำมันไปออกสามแปดอีกโอ้
กันเลย เออกันเองไปเลย เออ เอ้ย อ่านี่ว่าอุตส่าห์กันสี่แปดไว้แล้ว
ครับ วันนี้ลองเมืองวันนี้พ่อบัดนี้ ครับ
นี่ เก้าสี่หกมาแล้วล่ะกลับมาแล้วล่ะ
โอ้
ได้กันวนไปนี่แหละ
ครับ
แล้วจะออกพอสี่หกวันนี้
เด่น เก้าสี่หก ครับผม
อืม
เก้าสี่หก เด่นเก้าสี่หก ประกบเลยพ่อ
เก้าสี่หกฮะ ตัวประกบบ่
ครับ
ถ้าเฮ็ดสูตรใหม่สูตรสูตรนี่มันได้เก้าศูนย์หนึ่งมันก็บ่หลุดด้วยกันเลยสิบกว่างวดอยู่
อืม
สูตรใหม่แต่สูตรเก่ามันก็ได้
ครับ
มันสูตรสูตรเก่ามันก็ได้
ครับผม เอาจังใดดีเนาะบัดนี้
เห็นว่า เก้าแปดเจ็ด สูตรเก่านะ
ครับ
สูตรที่มันได้ไอ้ สูตรที่มันได้ว่ามันได้ยังได้เก้าแปดเจ็ดบ่หัน
อ่ะอันน้องหันที่พ่อ
เออเก้าแปดเจ็ด เก้าแปด
เก้าแปดเจ็ด
อืม
ครับ
มันได้มันได้ศูนย์เก้าแปดวันนี้
งวดนี้ได้ศูนย์เก้าแปด
อืมถ้าศูนย์หนึ่งได้เก้าศูนย์หนึ่ง มันศูนย์เก้าแล้วล่ะเลขอะ
เก้ากับศูนย์
อืม ศูนย์เก้ากับศูนย์ก็ประกบกับศูนย์เก้าแปดเราผสมกับมันศูนย์เก้าแปดนี่แหละ
ศูนย์เก้าแปด
อืม
นะครับ แต่ว่าก็ระวังเด้อครับพี่น้องเด่นบนล่างของพอเก่าสี่หกนี่ มันจะกอดข้อกันคือยัง <laughs> หกสี่สี่หกนี่
แล้วเลขวันพุธมันมันก็เป็นดาอยู่เลย
แม่นบ่พ่อ
เออตัวกันตัวกันก็สี่หกอ่ะตัวกันมัน
อืมกันไว้น้ำสี่หกหกสี่สี่หก
เออ
เอาประกบเลยพ่อบาทนี่
แล้วเลขเลขเก้าชุดนี่ จับเก้าชุดเลย
เก้าชุดนะพ่อเนาะ
อืม
เอาตัวใดขึ้นก้อนนะพ่อ
เอาศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์หก เก้าเก้าเก้าสี่เก้าหก แปดเก้าแปดสี่ แปดหก กันกอดข้อกัน สี่หก ครับสูตรนี้เคย เคยเข่าหนึ่งหกแล้วก็มาสี่หกแล้วครับผมที่พ่อให้ตั้งแต่ คลิปแรก น่าจำได้ครับผม
ได้ละได้ละ
สี่หกกลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับลองเบิ่ง ครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาพ่อแสวง ฝันจำว่าได้ที่พ่อ
แต่ว่า แต่ว่ากันกันเน้นกัน เน้นหลักเก้า
เน้นลักเก่าก็มี สี่คู่ ก็หา หาคู่
อืม
ศูนย์เก้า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 สี่เก้าหกแปดเก้า ครับ เก้าสี่ก็กอดข้อกันด้วยกัน
เออ เออ
เก้าหกนำ
มันโซนเก้าสี่สี่เก้าเห็นไหมแต่มันกลับกัน
โอ้มักตัวนี้เห็นบ่พ่อ
อืม มักอยู่เก้าสี่สี่เก้า
เก้าสี่
แล้วตัวตัวที่ตัวที่เสียวที่สุดคือสามเก้าเด้อ
ระวังสามเก้า
ระวังสามเก้า
โอ้ เป็นจังไดคือมากระโดดมาสามจังพอ
เพราะมันมันตาม
อีกสูตรหนึ่งเด้
มันมีสูตรหนึ่งอยู่
อืม
ก็เลยกันไว้สามเก้า
ครับถ้าแม่นนั้นมันสิหลายคู่เนาะพ่อเนาะมันสิ
อืมกันไว้ซื่อตัวนี้มันตัวตัวแบบอันตรายเลย
หลายไป กันไว้ซื่อ
เพราะมันเคยออกอยู่นะ เก้าสี่หกมันเคยออกอยู่สามเก้านะ
อ๋อ
มันเคยออกอยู่นะ
ก็มีก็มีสถิติข้อมูล ถ้าเด่นเก่า
มันเคยออกอย่างเจ็ดเจ็ดสามสามเก้านะ
ครับ
นั่นแหละมันเคยออกอะ
เจ็ดสามสามเก้า
กับส้มกับส้มสี่หกละ
ครับ
เคยออก
แรกนี่มั่นใจครับตัวใดพอมั่นใจเพียงหนึ่งหกว่าหันเนี้ย
มันบ่ฝันที่ล่ะ
<laughs>
พ่ออยู่บ่มั่นใจแห้ง เออถ้ามันฝันเกี่ยว ว่ามันเลขมันอีก นี่อายุ เก้าหกเก้าแปดนี่ละเลขมันอีกออกสูงอยู่
โอ้เก้าหกเก้าแปด
มันอีกออกสูงอยู่เก้าเก้านี่ละเลขมันอีกออกสูงมันอีกตลับอยู่เลขบนทรงเลย
ครับ ครับผม
เบิ่งไล่มันแล้วนะ
เอา ลองเบิ่งครับผม แนวทางลาวพัฒนาพ่อ อาแสวงครับพี่น้องเนาะ ครับเผื่อมาข้องเก่า
สาม โอ้ยสามตัวว่ามันเอา ว่าเสียวบอก เก้าเก้าสามเก้าเก้าสี่บ่ได้เลยในใจ
เก้าเก้าสามเก้าเก้าสี่ในใจ
สิแม่นบ่
เก้าสี่หกนี่นะพอมานำกันหมดหลด
ซื้อไว้ตัวละบาทสองบาทเลยหรอก
ครับ
เออ สามตัวนะ
ครับ เก้าเก้าสามเก้าเก้าสี่
เพราะว่าเก้าสี่บ่หรอกเก้าสี่มันติดดับบนอยู่
อ๋อ
เก้าสี่มันติดติดแต้มดับอยู่
เลขล่างเด่นบนเข่าดีได้พอเริ่มถามตัวล่ะ
ดับแต้ม อืม
เด่นบนตัวใด
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด
โอ้บ่ได้เฮ็ดโอ้เสียดาย
บ่ได้เฮ็ดแต่ว่าไอ้บ่ได้เฮ็ดแต่ว่า ไอ้
ดับดับล่าง
<coughs> เลขแต้มเลขแต้มวันนี้มันดับแต้มสองกับแต้มสามก็ย่านดับแต้มสองบ่อยู่ แต่แต้มสามอาจสิอยู่
เก้าสี่
เออ
สามเก้า
ขันแต้มสองขันแต้มสองมาคือสามเก้าตัวเดียวเลย
ครับ
ขันมันขันมันหลุดอ่ะขันหลุดจากของของแต้มสองกันบ่
ครับผม
เออนั่นแหละขันมันหลุดจากแต้มขันมันบ่หลุด แต้มสามนี่
ครับผม
บ่หลุดเท่าแต้มเนี่ย
ครับ
หลุดจากแต้มสามมาแต้มสองเลย คือสามเก้าเลย
ครับผม ครับ
ข้างบนนี่
เอาฟังไว้เด้อครับพี่น้องครับ มักน้ำพอกับเก้าคู่นี่แหละครับพี่น้องเนาะกับกันน้ำอีกนิดหน่อย
เออ
ครับ
แต่ว่าเก้าคู่ให้เน้นล่างบนรถบ่ต้องไปเล่นบน คันคันนั่นน่ะ
เน้นล่าง
เล่นบนคือเออซื้อ คันกันบนคือเก้าสามสามเก้า
ครับ
นี่
เอา สิฝ่าวลงให้พี่น้อง เอฟ ซี กันพ่อบาดนี้ ครับ
ครับ
ก็มาเชียร์ก็สิรบกวนพ่อแสวงสำนีเด้อครับพ่อมื้อแลงให้ได้เฮนำกันอีกครับผม
ครับ เป็นเก่ามากกันดีเฮ็ดละ
เก่ามาเนี่ยคือเก้าสามบ่พ่อ
จะเก่ายังล่ะ
เด้อเก้าหกเก้าสามว่ากันไปครับผม
เออ
ครับพ่อ
เก่ามาตัวเดียวกันแล้วก็เมียเก่ามากกันกับมันเจ็ดมาหันได้เรียบร้อยเห็นว่าล่ะ
ครับ
โอ้ยเจ็ดเจ็ดอะเห็นว่าโอ้หกอะ
ครับ เอา
ตัวสนมามาไหม
เสียดายเนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับ
อันตัวสนมาละเรียบร้อยเลยถ้าหวยไทยเดี๋ยวค่อยเอา
ครับพ่อ
เห็นแล้วอืมหวยไทย
เอา สิรบกวนพ่อสำนีเด้อครับผม
เออ
ครับสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อแสวงกะได้ตัวเด่นตัวเก่าได้อครับผมที่เคยออก อ่าหนึ่งหกหรือว่าสี่หกครับผมก็คือเก่าสี่หกนี่แหละครับพี่น้องเนาะตัวเด่นเพิ่น ประกบศูนย์เก้าแปดครับผมตัวประกบกับ มีสองสูตรครับผมพอเลือกใส่สูตรนี้ครับ ประกบก็จะมีศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์หกเก้าเก้าเก้าสี่เก้าหกแปดเก้าแปดสี่แปดหก กันสี่หกและสามเก้า กันนั่นเลขสูตรกอดข้อกันเด้อครับพี่น้องสามเก้านี่พ่อกับ มักคือกันครับพี่น้องเนาะครับผมเป็นอีกสูตรหนึ่ง สามตัวจะมีเก้าเก้าสามเก้าเก้าสี่ครับ ตัวเน้นพอให้เน้นเก้าเด้อครับพี่น้อง ครับ ศูนย์เก้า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 สี่เก้าหกแล้วก็แปดเก้าครับผมพอมักเก้าหกแล้วอ่าเก้าสามกับเก้าหกนี่แหละครับพี่น้อง เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยด้วยเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสวัสดีครับ